กลับมาพบกันอีกครั้งใน 100 Luxury กลับแล้ว วันนี้มาที่ชินคังเซ็นมาถึงแล้วก็เปิดเมนูเลย ก็ตามคอนเซปต์รายการนะ เราจะต้องเป็นร้อยอย่างหรู เพราะฉะนั้นเมนูนี้น่าจะไม่ผ่าน เพราะว่าเราจะต้องใช้เพียง 100 บาท มาดูเมนูนี้ ชินคังเซ็นเนี่ย หลายๆคนจะรู้นะว่ามันก็จะเป็นซูชิที่แบบคำละเมื่อก่อนเนี่ยจะคำละ 10 บาททีนี้เขาก็มีขึ้นราคามาแล้วนิดหน่อย แต่ก็ไม่เยอะแหละมาดูกันว่าใน 100 บาทเราจะมากินของหรูอะไรได้บ้าง นี่เริ่มต้น 11 บาท แต่ว่าเราจะไม่ได้เน้นกินชิ้นถูกนะ เพราะว่าตามชื่อเลยต้อง Luxury จะต้องกินหรู กินหรูอยู่แพงมา เดี๋ยวมาดู เอาแบบก็ไม่ได้อิ่มจุกๆ แต่ก็ อิ่มประมาณนึง นี่เราจะต้องมี 1 ชิ้นในนี้ ต้องมีพรีเมียม เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้เลยของชอบเรา จะเอาอันกลางอันนี้ ตับห่านเป็นฟัวกรา ฟัวกราอันหนึ่งก็ 49 บาท เดี๋ยวเราจะต้องคำนวณให้อยู่ในงบประมาณ 100 บาทนะ เอาฟัวกรา แล้วก็อันนี้แซลมอนซอส อะไร ซอสไส้เกียวเหรอ ซอสไส้เกียว แล้วก็ซูชิแซลมอน โอเค ได้ 3 ชิ้นละ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเอาอันนี้ สลัดเป่าฮื้อ จริงๆเนี่ยเราไม่ได้เลือกมั่วนะ นี่คำนวณมาแล้ว 49 บาท อันนี้ 49 บาท อันนี้เลย แล้วก็ 19 บาท อันนี้ ซอสไดเกียว 19 บาท แล้วก็ตามด้วยอันนี้ซูชิแซลมอน คือก่อนถ่ายรายการเนี่ยเรานั่งกดเครื่องคิดเลขแล้ว แล้วก็นี้เป่าฮื้อ 15 บาท ก็จะลงตัวที่ 100 บาทพอดีเป๊ะ เป๊ะแบบเป๊ะเลยนะ 100 บาท หรือถ้าอยากกินเยอะ กว่านี้ก็เอานี้ได้ตัว 11 บาท นี่เราก็คำนวณไป ถ้า 11 บาทก็นี่แบบนี้ได้ 11 คูณ 5 ก็จะเป็น 55 แล้วก็หาชิ้น 13 บาท 17 บาท 15 บาท ก็จะเป็น 100 บาทเป๊ะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรากินชิ้น 11 บาท 9 ชิ้นก็จะเป็น 99 บาทใช่ไหมก็ได้เหมือนกันถือว่าอยู่ในงบ แต่ว่าอันนี้เราตั้งใจจะกินให้มันได้ 100 บาท แล้วก็จะต้องมี Luxury 1 ชิ้นด้วย ต้องมีชิ้นหรู 1 ชิ้น คือประเด็นที่ต้อง 100 บาทเนี่ย เพราะว่า ชินคังเซ็นเนี่ย ถ้ากิน 100 บาทมันจะได้ปั๊มแต้ม ได้ 1 ปั๊ม ถ้าเรากิน 11 บาท 9 ชิ้นก็จะเป็น 99 บาท ก็จะไม่ได้ปั๊มแต้ม เราก็เลยเนี่ย หาให้มันเป็น 100 บาทพอดี โอเค เสร็จเรียบร้อย ตามราคาเมื่อกี้แหละ 100 เป๊ะ นี่มาแล้ว 4 ชิ้นที่เราสั่งไป ก็มี นั่นแหละ ตามที่สั่งไป โอเค เดี๋ยวมากินกันเลย ก็เทโชยุก่อน นี่เทเลย โชยุ เจิด โชยุของที่ชินคังเซ็นเขาจะมี2แบบ นี่มีแบบเค็มน้อยไว้กินกับซูชิกับแบบเค็มเยอะไว้กินกับซาชิมิ ก็แล้วแต่ แต่เราก็สงสัยนะทำไม ก็ไม่เอารสเดียวไปเลยล่ะก็เค็มเยอะถ้าอยากกินเค็มน้อยก็จิ้มน้อยๆเอา นี่ตามด้วยวาซาบิ มาเลย ก็ตักวาซาบิใครชอบกินก็ตักเอา ก็เป็นข้อดีของชินคังเซ็นคือเขามีวาซาบิไว้ที่โต๊ะเลยใครอยากกินมากกินน้อยก็ตักเอาแล้วแต่ ดีกว่าบางร้านเขาก็จะเป็นเสิร์ฟมาเลยถ้าเสิร์ฟมาเลยแล้วใครไม่กินเราก็เห็นเราก็จะเสียดาย นะท่านี้ก็มาแบบตักก็โอเค โอเคมาเดี๋ยวเตรียมตัวกินกันได้เลยแกะตะเกียบก่อน โอเคเสร็จเรียบร้อยมาได้ตะเกียบแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มที่อันนี้ซาบะ เมื่อกี้เราสั่งไม่ใช่ซาบะ อ๋อราคามันจะเท่ากับไอ้เต้าหู้ใช่ไหม เอาไปหล่นๆโอเค แต่เราสั่งมาเป็นซาบะนะไม่ได้สั่งเต้าหู้โอเคกินเลย ซาบะดอง หนีบเอา วาซาบินิดนึง ตัดเลยนี่ ซาบะย่างไม่ใช่ซาบะดองอันนี้เป็นซาบะย่าง จัดซอสนุ่มๆโอ้ยหนีบยากเหลือเกิน โอ้ยกินทุลักทุเลวันนี้ก็เรากินแค่4คำนะ อ้าว ข้าวไม่มา ตามมาเลยกับซอสเหนียวๆ4คำก็ ถ้าเอาว่าไม่ได้หิวมากเนี่ย มันก็โอเคนะก็ถือว่า เรียกว่ากินแก้หิวได้แหละอาจจะไม่ได้ถึงกับกินแบบอิ่มแน่นท้องแต่ก็หรูแล้วก็อยู่ในระดับที่หายหิวแล้วกัน โอเคมาต่อที่แซลมอนนี่ สีส้มๆเลยปลาส้มของเรา ก็จัดวาซาบิหนีบลงไปที่ ชินคังเซ็นเนี่ยเขาจะมีเมนูหลากหลายนะเดี๋ยวนี้เขาก็จะมี พวกเมนูดองซีอิ๊วอะแซลมอนดองซีอิ๊วกุ้งดองซีอิ๊วอะไรเงี้ย เคยลองแล้วเหมือนกันก็อร่อยดีแต่ว่าไม่ได้เอามาถ่ายเพราะว่ามันเกินงบเกิน100 บาท จิ้มซีอิ๊วไปแล้วก็จัดเลยแซลมอน สด นี่แล้วก็อันนี้เราชอบมันจะเป็นแซลมอน burn ไฟ burn หน้าข้างบนแล้วก็ราดซอสไอซอสไดเกียวไดเมียวอะไรเนี่ยแหละยังไม่เคยถูกสักทีนี่เดี๋ยวให้ดูด้านล่างมันจะ เป็นแซลมอนดิบเพราะว่าเขา burn ไฟแค่ด้านบน นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านใน นี่เห็นไหมนี่ข้างในยังเป็นแบบดิบๆเลยก็คือจะย่างไฟหอมๆสุกด้านบน แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นความนิ่มๆคือด้านบนก็จะรู้สึก ถึงความสุกของแซลมอนแต่ว่าด้านล่างก็จะนุ่มๆหยุ่นๆแบบแซลมอนสด โอเคจบหมดไปแล้ว3คำ ทีนี้มาถึงไฮไลท์เด็ดของเราก็คือฟัวกราสโอ้ยฟัวกราที่แสนนุ่ม มาเดี๋ยวเราจะไม่กินให้หมดนะ เดี๋ยวแยกเอาชิ้นเล็กๆ เก็บไว้ก่อน เอาไว้ละมุนละมุน ละมุนปากคำสุดท้าย นี่เอาก่อนสิ ฟัวกรา ตักไป มานี่แหละ โอเคเก็บไว้ก่อน แล้วก็มากินคำนี้กัน ฟัวกราห่อสาหร่าย ถ้าไม่ได้คิดอะไรมากเนี่ย รสชาติฟัวกราเราว่ามันคล้ายตับปิ้งตามตลาดนัดนะ ถ้าตับปิ้งที่แบบ ปิ้งให้มันไม่สุกมากอะรสชาติโอ้ยจะคล้ายๆฟัวกราเนี่ย แต่ว่าเราเนี่ยชอบกินฟัวกรามากเลย งาม อร่อยมากหอมละมุนโอ้ยนุ่ม แล้วก็ส่วนเจ้าชิ้นเล็กอันสุดท้ายนี่ ก็เก็บไว้ปิดท้าย ก็ถือว่าเป็นราคาที่โอเคนะ มากินขำๆได้ ชิ้นละ 49 บาทฟัวกราห่อสาหร่าย หรือถ้าฟัวกราชิ้นใหญ่ก็จะเป็น 69 สุดท้าย ต้องละเลียดซอสให้มัน แบบครบๆนะ เอาไว้กินเอาไว้ละลายบนลิ้นนุ่มเลยแหละ แนะนำให้ลองนะ ใครไม่เคยลองกินฟัวกราเนี่ย ลองเลย ถือว่าใช้ได้ แนะนำว่าถ้าอยากลองนะ ลองอันที่มัน 69 บาทก่อน ไอชิ้นใหญ่อะ ฟัวกราชิ้นใหญ่ละมุนนุ่มเลย โอเค ได้เวลาไปจ่ายเงินละ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าก็กลับมาเจอกันใหม่นะกับ 100 Luxury สำหรับตอนนี้ก็ไปก่อนละ บ๊ายบาย